พระเจ้าของเราจะต่อสู้สงครามให้แก่เราและเราจะสามารถพักผ่อนได้ในชีวิตเราไม่ต้องเป็นคนที่กังวลใจกินยาแก้ปวดหัวแก้ความเศร้านอนไม่หลับ เราจะพักผ่อนได้เราจะมีสันติสุขเพราะว่าพระเจ้าจะสู้สงครามให้แก่เราเมื่อพี่น้องพบปัญหาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นสงครามเรื่องสุขภาพการเสพติดสงครามการเงินสงครามเรื่องการรับใช้หรือว่ามีปัญหาพบอุปสรรคเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวชีวิตคู่การเลี้ยงลูกลูกของท่านอาจจะหลงหาย อย่าท้อใจครับพระเจ้าเป็นแม่ทัพพระเจ้าจะต่อสู้สงครามให้แก่ท่านท่านวางใจและอธิษฐานและขอพระเจ้าเคลื่อนพระหัตถ์ทำการอัศจรรย์นำลูกท่านกลับมารักษาโรคของท่านทำให้ท่านเลิกสูบบุหรี่เลิกกินเหล้าเลิกเป็นคนขี้นินทาจิตใจไม่สะอาดแก้ปัญหาการเงินให้แก่ท่านแก้ปัญหาครอบครัวและการรับใช้ท่านอาจจะพบปัญหามากมายในคริสตจักรของท่าน ขอพระเจ้าประทานชัยชนะให้แก่ท่าน